เฮ็ดอีหยังกันโอ้ยจมเลยว่ะแม่งจมหมกยางแห้งเลยตัวนี้
แล้วลอก ผมจมแล้วลอกเหนือไอ้ต้นมันมีการวิ่งลงไป
โอ้
ดึงขึ้นบอลึกยังไง คือไม่ถูกแต่ไม้อะ เดินหน้าหรือถอยหลังเดินหน้ากลัวจะมันเบี่ยงกับต้นไม้นั่นไหมเฮ้ยถอยหลัง ก็เบี่ยงหน้าไปนู่นเนาะเบี่ยงไปเรื่อยๆ
โอ้ย ดึงถอยหลังนี่ละ
ถอยหลังหมด
ปาด แล้วต้นยูคาดินี่
ปัญหาโลกทั้งหมดเนาะจะจมลงหลายมุมแล้ว
นี่ ถอยไปนี่
ตอนนี้ขุดก่อนเลย
จมแห้งเติบอยู่
เอาได้ไหนอะไรนี่
ไปนู่นไปนู่นก่อน เบิ่งองศาครับว่าจะดึงยังไง มานี่ก่อนนะ พอตรงๆเลย มาอีกมาอีก
อีก
มาอีก ไปตรงๆไปเลยไปตรงนั้นแหละ
รับน้องใหม่เลย
เอาเรื่องอยู่ครับเบิ่งว่า เฮ้เฮ็ดจังไดอ่ะ ต้นก็ใส่เกียร์ใด L บ่
โลเด้อโล
บ่บ่ ใส่ เอ็ม รถมันมีตัวลากอยู่ดอกบ่ไปรถมันเบาอยู่ดอก
เอ็มบอก
เออ เอ็ม
เอ็มเอ็มโลมันโลมันไม่ไปหรอก
เดี๋ยวเองขึ้นตู้นวดได้เด้อ สายพานมันหย่อนแล้วก็ขึ้น เอ็ม เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งเด้อเดี๋ยวพี่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นเย็น ตีมายืนอยู่นี่เดี๋ยวลุงห้องบอกเพื่อบอกให้พ่อ เดี๋ยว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 บอก เอาบอกเลย ปอนเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาไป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 เออ ขึ้นแล้วโอ้ไปเลยไปเลย พอพอพอ ไป โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว เรียบร้อย แหมขันมาขั้นเดียวกินข้าวลิงเลยแหล้ว อู้ มันเป็นโพ่นวะ เป็นโพ่นครับ
มาคันเดียวเลย
อ๋อมันเป็นโพ่นครับโอ้ยโพ่นโพ่นนี่เดี๋ยวโพ่น อ่ะขึ้นเรียบร้อยปลอดภัยครับ ปลอดภัยดี เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ